นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ หลายคนสงสัยครับข้าวเหลืองแล้วจะหว่านปุ๋ยทำไม ผมจะมาบอกเหตุผลนะครับ คือ แปลงนี้ ผมจะเอา ตอข้าวนะครับ จะเกี่ยววันนี้แหละ หว่านปุ๋ยยูเรีย เพื่อเร่งการแตกของลูกข้าวนะครับ หว่านไม่เยอะครับไร่ละ เจ็ดโล สิบหกไร่สองลูกนะครับ หว่านไร่แล้วประมาณห้าโลครับห้าโลถึงเจ็ดโล ซื้อปุ๋ยมาสองลูกสิบหกไร่ เดี๋ยวจะเกี่ยววันนี้แหละครับ เกี่ยวปุ๊บย่ำตอเลยนะฮะ มีแต่คนสงสัยนะครับข้าวมึงเหลืองแล้วจะหว่านกันทำไม มีแต่คนสงสัย นี่ครับสาเหตุ เพื่อเร่งให้มันแตกกอไวๆนะครับเห็นพี่ๆในกลุ่มเรื่องเล่าชาวนาเขาทำกันมาก็เลยลองทำดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผลเป็นไงเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูใหม่ฮะ
หยุดชั่วคราว กรุณาหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินและแนะนำให้การบินด้วยความระมัดระวัง ระดับความสูงต่ำโปรดบินด้วยความระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ยกเลิกการแจ้งเตือนอากาศยาน บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว ล็อกแขนให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง ปิดใช้
ข้าวสี่หนึ่ง ไม่ค่อยก้มนะครับ นาดินทราย ดีๆนะครับรวงต่างๆเยอะ ไม่ได้หวังไรละเกียนนะครับ แปลงนี้ นาดินทรายฮะ หมดปุ๋ยปุ๋ยไปเยอะเหมือนกันนะครับไร่ละลูก ได้ความงามเท่านี้ เจอไปอีกสองลูกเกินไร่แน่นอน <laughs> หว่านปุ๋ยนะครับ ให้รับต่อ รับหน่อข้าวนะ ถือโอกาสไล่น้ำค้างมาในตัว อากาศไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ไล่น้ำค้างมาในตัวจะมาเกี่ยววันนี้แหละ นี่วันนี้ เสี่ยภูมาบินโดรนนะครับ
ไม่มียาฆ่าแมลงตกค้าง
ดูครับดูการ เพิ่งเคยหัดบินนะครับดูคนเพิ่งเคยหัดบิน ครับปล่อยให้เอาจนได้นะฮะ หัดบินครั้งแรกครับ ถ้าเป็นเด็กๆจะเหมือนชอบเล่นเกมนะฮะ จอดไกลอย่างนะ นี่พอเอาลงได้ฮะ แต่คนยกปุ๋ยไกลครับเนี่ย เอาปุ๋ยไปเทลูก กดแช่ค้างไว้ กดลงกดลงกดลง เออ กดลงจนกว่าเครื่องจะดับ แปลงนี้สิบหกไร่นะครับเพิ่งได้เช่าใหม่ หาดินทราย ทำค่อนข้างยากนะฮะ นี่ข้างๆเขาดำใหม่กันแล้ว วันนี้มากับ ที ยี่สิบ Pro นะครับ ชุดนี้ห้าแสนสอง ก็ทำงานใช้ได้นะครับ ราคาแพงแต่ก็คุ้มราคาฉีดยาหว่านปุ๋ย ก็ ออกมาได้กี่เดือน ประมาณ สามเดือนครับ เสียมอเตอร์เจ็ตไปหนึ่งหัว ไปเดี๋ยวไปสอนกันสดๆเลย ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับอันนี้อยู่ในการควบคุมของผู้ปกครอง อยากให้เป็นนะครับ จับรีโมทรีโมทก็แพงนะฮะ กดตกลงก่อนลูก เห็นจุดไหมดูก่อนเลื่อนดูจุดเขียวมันจะเริ่มไง เริ่มตรงนี้ กดมุม ตัว W อะลงล่างคู่พร้อมกัน คู่ คู่พร้อมกัน คู่
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ
W ดันขึ้นไปก่อน
Take off.
อ่า
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก โยกไปไหน ขึ้นก่อน เออ ขึ้นก่อน หัน หันลูกศรหาจุดสีเขียว ขึ้นแบงสูง หาจุดสีเขียว เนี่ย หาจุดสีเขียวเนี่ย อ่า เออ อ่า สีเขียวอยู่ไหน สีเขียว หาจุดสีเขียว จุดเริ่มต้นสีเขียว อ่ะ อ่า ดันไป อ่า กด อาร์ สาม กด อาร์ สาม ทีนึง ที อ่า อีกที กด อาร์ สาม อีกที แล้วกดอีกที กดแชร์เลย อ่า กด อาร์ สาม ใหม่ ไม่เข้า ที ที ให้สุด ให้สุด เออ ปล่อย
เริ่มการทำงาน
อ่า โอเค เริ่มทำงานออโต้แล้ว มันก็ไม่ยากนะครับ แต่ก็ต้องคอย อยู่ในการควบคุมครับ อันนี้ ค่อนข้างจะเสี่ยงครับ แต่เราคอยดูอยู่ ถ้าเราไม่บังคับให้มันตก มันก็ไม่ตกนะฮะ มันมีกันชน เดี๋ยวภูและเกี่ยวนะครับ ติดตามได้ช่อง YouTube แต่พ่อเป็นคนทำนะครับ เจ้าของช่องไม่ค่อยทำ หัวจะติดสาว ไหนขอดูหน้าเสี่ยภูหน่อยครับ กวนตีนเหมือนใครไม่รู้อะ โอเคครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าว เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ